สวัสดีค่ะ Welcome to แบ่งปันความสุข by Pui นะคะ วันนี้ปุ้ยขอนำเสนอเมนูวุ้นโอวัลตินค่ะ อร่อยเย็นชื่นใจ ใช้วัตถุดิบแค่ 4 อย่างเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก็จะมีโอวัลติน 3 in 1 เป็นซองแบบนี้นะคะ ปุ้ยใช้ 2 ซองค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ วุ้น 2 ช้อนชาค่ะ นมโรงเรียน 600 ml หรือว่า 3 กล่องนะคะ ถ้าไม่มีนมโรงเรียนสามารถใช้เป็นนมอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นนมจืด นมช็อกโกแลต นมโอวัลตินใช้ได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าใช้เป็นนมโอวัลติน นมช็อกโกแลตนะคะ ก็ต้องลดความหวานของน้ำตาลนะคะ วุ้นวันนี้ปุ้ยใช้เป็นยี่ห้อ SPK นะคะสำหรับทำวุ้นโดยตรง ถ้าไม่มีวุ้นยี่ห้อนี้ก็สามารถใช้ยี่ห้ออื่นแทนได้เช่นกันค่ะ เอาที่เราหาซื้อได้สะดวกเลยนะคะ ใส่วุ้นลงไปแล้วก็ผสมให้วุ้นละลายค่ะ เราจะพักไว้ 5 นาทีให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ พอครบ 5 นาทีแล้วให้ใส่ผงโอวัลตินลงไปเลยค่ะ ปุ้ยใช้ 2 ซองนะคะ ถ้าอยากให้เข้มข้นก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ผสมให้ผงโอวัลตินกับนมเข้ากันค่ะ ปุ้ยชอบทานวุ้นที่มี texture ที่ประมาณนิ่มๆนะคะ คล้ายๆพุดดิ้งนะคะ ปุ้ยจะไม่ชอบทานวุ้นที่แข็ง เพราะฉะนั้นสูตรนี้วุ้นก็จะนิ่มค่ะ หลังจากที่คนโอวัลตินจนละลายแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำตั้งไฟค่ะ พอวุ้นเริ่มร้อนก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย จากนั้นก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะคะ หมั่นกวนค่ะ เพราะว่าถ้าไม่กวนเนี่ยผงวุ้นอาจจะไหม้ติดก้นหม้อค่ะ ต้มจนวุ้นเดือดแบบนี้นะคะ ให้ปิดแก๊สพักไว้ให้เย็นค่ะ เขาก็จะมีฟองอากาศของนมแบบนี้นะคะ เราก็ซ้อนฟองออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำวุ้นมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ พักไว้สักครู่ให้ความร้อนหายไปนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าไม่นำไปแช่ตู้เย็นก็รอประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ หลังจากที่แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะ วุ้นก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ วิธีการนำเอาวุ้นออกนะคะ ก็ให้ใช้ไม้แหลมหรือว่ามีดนะคะ ค่อยๆเซาะที่ขอบค่ะ จากนั้นก็ใช้จานวางด้านบนนะคะ แล้วก็คว่ำออกมาแบบนี้เขาก็จะออกมาง่ายค่ะ ปุ้ยก็จะทำให้เขาเป็น2ชั้นนะคะ เพื่อความน่ารับประทานนะคะ ทำคล้ายๆเค้กนะคะ จากนั้นก็นำผงโกโก้หรือว่าผงโอวัลตินที่เรามีนะคะโรยหน้าแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้วุ้นโอวัลตินของเรามีความเข้มข้นของเนื้อโกโก้หรือว่าโอวัลตินนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ